สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต อี พี สิบเอ็ด มาเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกคือเรื่องจับตำรวจแก๊งปล้นกามโฉด วันพุธที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลาประมาณ สองนาฬิกาเศษ ขณะที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง คือนายกิติพงศ์ชิปปิ้งท่าเรือคลองเตย และนางทิพย์เจ้าของร้านเสริมสวย วัย สามสิบหก ปีเท่ากัน กำลังออกจากบ้านย่านถนนมหันนบ แขวงเสาชิงช้า กรุงเทพ เพื่อไปซื้อของที่ปากคลองตลาด เมื่อทั้งคู่เดินไปถึงรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้าน ปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์สามคนบุกเข้ามาประชิดตัว แล้วแสดงตัวเป็นคนร้าย ใช้ปืนจี้บังคับให้ทั้งคู่ขึ้นรถของตนเองทางด้านหลัง โดยมีคนร้ายถือปืนนั่งประกบไปด้วยคนหนึ่ง อีกสองคนขึ้นด้านหน้า ทำหน้าที่คนขับรถและนั่งคู่กับคนขับ จากนั้นก็ได้ขับรถข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า พาสองสามีภรรยาไปทางฝั่งธนบุรี ระหว่างทางขณะที่คนร้ายเผลอ นายกิติชัยได้พยายามแย่งปืนจากคนร้าย จนปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัด กระสุนพุ่งทะลุตัวถังรถเป็นรู คนร้ายจึงกดหัวสองผัวเมียให้ก้มลงไปที่พื้นรถ แล้วเลี้ยวรถเข้าไปในตอกวัดมะลิ ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงบางขุนศรี เขตบางกอกน้อย ซึ่งเป็นสวนเปลี่ยวแล้วจอดรถ ทำการปลดสร้อยทอง นาฬิกาข้อมือ เงินเหรียญฮ่องกง และเงินไทยจากสองผัวเมีย จากนั้นคนร้ายใช้เสื้อผ้าของนายกิติพงศ์มัดมือ มัดเท้า และมัดปากนายกิติพงศ์ไว้ โดยมีคนร้ายคนหนึ่งถือปืนคุมเชิง ส่วนคนร้ายอีกสองคนได้นำตัวนางทิพย์ลงจากรถ จับนางทิพย์ถอดเสื้อผ้าออก แล้วผลัดกันขืนใจนางทิพย์ต่อหน้านายกิติพงศ์ผู้เป็นสามี หนึ่งในคนร้ายได้กระทำอย่างทารุณต่อนางทิพย์เป็นเวลาค่อนข้างนานร่วมชั่วโมง จนนางทิพย์เข่าถลอก ทำให้นางทิพย์จำใบหน้าคนร้ายรายนี้ได้อย่างแม่นยำ เมื่อคนร้ายทั้งสองเสร็จกิจแล้ว ได้บอกกับสองสามีภรรยาว่า ขอโทษด้วยที่ต้องทำเช่นนี้ เพราะหัวหน้าสั่งมาให้ทำ จากนั้นคนร้ายใช้เสื้อผ้าของนางทิพย์มัดร่างนางทิพย์ให้ติดกับสามีทิ้งไว้ในสวน โดยบอกกับทั้งคู่ว่าถ้าต้องการรถคืนให้ไปไถ่รถคืนที่จังหวัดนครปฐม แล้วคนร้ายทั้งสามคนก็ขับรถพากันหลบหนีไป ต่อมานายกิติพงศ์ได้พยายามดิ้นรนจนหลุด แล้วช่วยเหลือแก้มัดให้นางทิพย์ หลังจากทั้งคู่แต่งกายเรียบร้อยได้มีชาวบ้านไปพบเข้าจึงพาทั้งคู่ไปแจ้งความที่สน.บางกอกน้อย ร้อยตำรวจตรีกำพลทับทิมไทยร้อยเวรนำกำลังตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบซองจดหมายสีฟ้าตกอยู่หนึ่งซองคาดว่าเป็นของคนร้ายทำตกไว้โดยจ่าหน้าซองถึงหญิงคนหนึ่งในซอยพนิชยาการธนบุรีแขวงท่าพระเขตบางกอกใหญ่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน หลังจากแจ้งความที่สน.บางกอกน้อยแล้วนายกิติพงษ์และนางทิพย์ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกวิสัยสุวรรณสอนสารวัตรสอบสวนสน.สำราญราษฎร์ท้องที่เกิดเหตุจับตัวทั้งคู่อีกแห่งหนึ่งด้วย ตำรวจทั้งสองโรงพักและตำรวจนครบาลหนึ่งได้ร่วมกันสืบหาตัวคนร้ายทั้งสามอย่างเร่งด่วน โดยใช้ที่อยู่หน้าซองจดหมายเป็นเบาะแสสำคัญ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันเดียวกัน ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ร่วมกับพันตำรวจโทประยูรโกมารกุล ณ นครผู้กำกับการตำรวจนครบาลหนึ่ง พันตำรวจโทลิขิตวัฒนปกรณ์รองผู้กำกับการ และกำลังตำรวจสายสืบได้สืบทราบว่าหนึ่งในคนร้ายที่เข้าปล้นสองผัวเมียและเป็นคนหนึ่งที่ขืนใจนางทิพย์คือพลประสิทธิ์หรือแดงแถวอยู่อายุ ยี่สิบสอง ปีตำรวจประจำสน.หนองแขมซึ่งมีพ่อเคยเป็นตำรวจอยู่ที่สน.สำราญราษฎร์แต่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ตำรวจจึงนำตัวนายกิติพงษ์และนางทิพย์ไปที่สน.หนองแขมปรากฏว่าพลประสิทธิ์กำลังเข้าเวรอยู่ที่ตู้ยามหนองแขมถนนเพชรเกษม ตำรวจจึงนำเจ้าทุกข์ตามไปที่ตู้ยามดังกล่าว เมื่อนางทิพย์เห็นหน้าพลประสิทธิ์ก็ได้ยกมือชี้หน้ายืนยันว่าเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมปล้นและเป็นคนที่ขืนใจอย่างทารุณนั่นเอง ในเบื้องต้นพลประสิทธิ์ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจชุดจับกุมนำตัวพลตำรวจนอกแถวไปสอบสวนที่สน.สำราญราษฎร์ จนในที่สุดพลประสิทธิ์ได้ยอมรับสารภาพว่าเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมปล้นจริง เมื่อนางทิพย์ถามว่าเหตุใดจึงต้องทำทารุณกับเธอด้วย พลประสิทธิ์ได้ตอบว่า อดใจไว้ไม่ไหว และผิดไปแล้วต้องขอโทษด้วย ตำรวจได้ควบคุมตัวพลประสิทธิ์ไว้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันขืนใจ ซึ่งตำรวจได้สืบหาคนร้ายที่เหลืออีกสองคนเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ เรื่องที่สองคือเรื่องสิบปีล้างแค้นไม่สาย วันอังคารที่เก้าเมษายน พศสองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจโทเสกสรรศรีตุลาการ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายสองศพ ที่บ้านหน้าควร หมู่หนึ่ง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วรีบนำกำลังตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบว่าคนร้ายยังหลบอยู่ในบ้าน โดยมีชาวบ้านจำนวนนับร้อยคนช่วยกันล้อมบ้านหลังดังกล่าวไว้ ตำรวจได้ข้อมูลว่าคนร้ายมีปืนลูกซองยาวเป็นอาวุธ จึงกันชาวบ้านให้ออกห่าง แล้ววิทยุแจ้งขอกำลังสนับสนุน เพื่อจับตัวคนร้ายที่เพิ่งฆ่าคนตายไปถึงสองศพ พลตำรวจตรีปรีชาแสงวัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา พันตำรวจเอกมาโนชไกรวงศ์รองผู้บังคับการ พร้อมด้วยกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อเจรจาให้คนร้ายยอมมอบตัว ซึ่งคนร้ายยังคงหลบเงียบอยู่ในบ้าน และปิดไฟในบ้านหมดทุกดวง ที่ด้านหลังบ้านซึ่งเป็นสวนทุเรียน พบศพชายสองคนนอนตายอยู่ใกล้กัน ตำรวจต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าตรวจศพดังกล่าว เมื่อคนร้ายเห็นตำรวจเข้าใกล้ศพก็ได้ตะโกนออกมาว่า ให้ตำรวจทำการชันสูตรพลิกศพทั้งสองได้ แต่ห้ามเคลื่อนย้ายศพออกจากที่เกิดเหตุ มิฉะนั้นจะยิงทิ้งไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือใครก็ตาม ตำรวจจึงเข้าทำการตรวจสอบศพทั้งสอง ทราบชื่อศพแรกว่านายชูชาติจันทรคาร อายุ สี่สิบเก้า ปี สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซอง กระสุนเข้าที่หน้าอกจนพรุน ที่ใบหน้ามีรอยถูกมีดฟันเป็นแผลฉกรรจ์ อีกศพชื่อนายสวัสดิ์ทิพย์แก้ว อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน และเป็นหัวหน้าค่ายมวยในหมู่บ้าน ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง กระสุนเข้าที่ใต้รักแร้ขวา นอนจมกองเลือดตายคาที่ทั้งสองคน ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุที่ยังหลบอยู่ในบ้าน ทราบชื่อว่านายพ่วงหรือไข่นิรมะ อายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผู้ตายทั้งสอง โดยยังไม่มีใครทราบเหตุผลของการสังหารในครั้งนี้ ในระหว่างที่ตำรวจกระจายกำลังล้อมบ้าน และเจรจาให้มอบตัว รวมทั้งหาจังหวะจู่โจมเข้าจับกุมตัวนายพ่วงอยู่นั้น นายพ่วงได้ใช้ไมโครโฟน พูดผ่านเครื่องขยายเสียงออกมาจากบ้าน เสียงดังลั่นว่า ต้องการพบตัวนายสมพรสัมพันธชิต อดีตสจของสงขลา และพ่อของนายชูชาติที่ถูกยิงตาย เพื่อต้องการให้รับรู้อะไรบางอย่าง โดยไม่ยอมฟังการเจรจาต่อรองจากตำรวจ และยืนกรานว่าจะต้องพบกับสองคนนี้ให้ได้ ตำรวจจึงไปตามนายสมพรมาที่เกิดเหตุ ส่วนพ่อของนายชูชาติไม่ยอมมา เพราะทำใจไม่ได้ที่ลูกชายถูกยิงตาย เมื่อนายสมพรอดีตสจมาถึง นายพ่วงก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงระบายความแค้นที่เป็นสาเหตุการสังหารให้ฟังว่า เมื่อสิบปีที่ผ่านมานายชูชาติได้ไถที่ดินลุกล้ำที่ดินของนายพ่วง ทำให้ต้นลองกองล้มตายไปหลายต้น อีกทั้งยังพาพวกที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านมาข่มขู่รังควานและลักลอบข่มเหงเมียของนายพ่วง รวมทั้งหาทางกลั่นแกล้งลูกชายของนายพ่วงจนติดคุก ซึ่งเรื่องทั้งหมดเกิดจากการกระทำของนายชูชาติและพวกทั้งสิ้น นายพ่วงจึงเก็บกดความแค้นมานานถึงสิบปีจนกระทั่งมีโอกาสได้แก้แค้นสมความตั้งใจกับคนที่เคยข่มเหงรังแกครอบครัวของตนไว้อย่างสาสม หลังจากพูดประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงระบายความในใจถึงสาเหตุการก่อคดีเสร็จ นายพ่วงได้ถือปืนลูกซองยาวออกมาหน้าบ้าน ยอมมอบตัวกับตำรวจแต่โดยดี ตำรวจจึงเข้าควบคุมตัวและยึดปืนลูกซองยาวไว้เป็นของกลางนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก นายพ่วงให้การกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุนายชูชาติได้มาทำรั้วติดกับหลังบ้านของนายพ่วง เมื่อนายพ่วงเห็นนายชูชาติจึงเข้าไปต่อว่าจนเกิดปากเสียงกันขึ้น นายพ่วงจึงเข้าไปในบ้านนำปืนลูกซองยาวออกมายิงใส่นายชูชาติหนึ่งนัดกระสุนถูกนายชูชาติจนล้มลงไปนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวด นายพ่วงหยิบมีดเข้าไปฟันซ้ำที่ใบหน้าจนนายชูชาติขาดใจตาย โดยมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์หฤโหดนี้หลายคน หลังจากก่อเหตุสังหารนายชูชาติแล้ว นายพ่วงได้ร้องบอกชาวบ้านขอให้ไปช่วยตามนายสวัสดิ์หัวหน้ารักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านให้มาพบในที่เกิดเหตุ เมื่อนายสวัสดิ์มาถึงได้เจรจากับนายพ่วงขอนำศพของนายชูชาติออกจากที่เกิดเหตุแต่นายพ่วงได้ยกปืนขึ้นยิงใส่นายสวัสดิ์แทนคำตอบไปหนึ่งนัด กระสุนพุ่งเข้าร่างนายสวัสดิ์อย่างจังจนล้มลงขาดใจตายคาที่ไปอีกศพหนึ่ง จากนั้นจึงเข้าไปหลบอยู่ในบ้านเพื่อตั้งหลัก เมื่อได้ระบายสาเหตุการก่อคดีแล้วจึงออกมามอบตัวกับตำรวจเพื่อชดใช้ความผิดตามกฎหมายต่อไป ตำรวจได้รวบรวมสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆส่งให้อัยการจังหวัดสงขลาเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนายพ่วงในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา ซึ่งผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนั้น ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องแท็กซี่พลเมืองดีช่วยตำรวจจับคนร้าย วันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ขณะที่พลสันติชาลีวันตำรวจประจำสน.ท่าเรือซึ่งแต่งกายนอกเครื่องแบบกำลังเดินไปดูงิ้วในตลาดท่าเรือคลองเตย เมื่อเดินมาถึงสะพานปากซอยไผ่สิงโตก็ได้มีชายสองคนเดินสวนทางมาเมื่อพลสันติเห็นหน้าของชายทั้งสองก็จำคนหนึ่งได้ว่าชื่อนายชาญไม่ทราบนามสกุล ซึ่งได้ก่อคดีฆ่าคนตายไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ และหลบหนีการจับกุมของตำรวจตลอดมา เมื่อพบคนร้ายตามหมายจับโดยบังเอิญเช่นนี้ถึงแม้พลสันติจะมาตามลำพังเพียงคนเดียว แต่ด้วยวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พลสันติได้ตรงเข้าจับกุมตัวนายชาญในทันที แต่นายชาญไม่ยอมให้จับกุมจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นกลางถนน โดยมีเพื่อนของนายชาญซึ่งทราบชื่อในเวลาต่อมาว่านายจำรัดหรือสมบัติแจจืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคอยคุมเชิงอยู่ใกล้ๆเพื่อหาจังหวะเข้าช่วยเหลือเพื่อน ระหว่างที่พลสันติและนายชาญกอดปล้ำต่อสู้กันอยู่นั้น นายเกื้อกูลจันนิยมอายุ ยี่สิบหก ปี ขับรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนกทหนึ่งหกสี่เก้าสามผ่านมาประสบเหตุเข้าพอดี จึงจอดรถลงมาดูและจะเข้าห้ามปรามการทะเลาะวิวาทในฐานะพลเมืองดี เมื่อพลสันติเห็นนายเกื้อกูลจึงร้องบอกไปว่าตนเป็นตำรวจกำลังจับกลุ่มคนร้าย นายเกื้อกูลจึงตรงเข้าดึงปืนขนาดจุดสามแปดจากเอวของพลสันติเพื่อใช้ข่มขู่คนร้ายให้ยอมจำนน นายจำรัดเพื่อนของนายชาญซึ่งยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆเห็นนายเกื้อกูลดึงปืนออกจากเอวของตำรวจก็ได้กระโดดเข้าแย่งปืนในมือของนายเกื้อกูล จึงเกิดการยื้อแย่งและต่อสู้กันขึ้นอีกหนึ่งคู่ จนในที่สุดนายจำรัดสามารถแย่งปืนไปได้สำเร็จแล้วหันปากกระบอกปืนเข้าหานายเกื้อกูลพร้อมกับเหนี่ยวไกปืนยิงใส่หนึ่งนัดเสียงดังแชะ ปรากฏว่าปืนไม่ลั่น นายเกื้อกูลจึงต้องปล่อยมือจากการกอดรัดเพื่อเบี่ยงตัวหนีจากการยิงซ้ำ แต่นายจำรัดไม่ได้ยิงซ้ำได้หันหลังวิ่งหนีเข้าไปในซอยไผ่สิงโตพร้อมกับปืนพกของตำรวจที่ชิงไปได้ นายชาญเห็นเพื่อนชิงปืนวิ่งหนีเข้าซอยก็ได้ผละจากการต่อสู้กับพลสันติ แล้ววิ่งตามนายจำรัดไป ซึ่งพลสันติไม่ยอมลดละวิ่งไล่ตามจับคนร้ายเข้าซอยไผ่สิงโตไปด้วย นายจำรัดเห็นพลสันติวิ่งตามมาจึงหันกลับมายิงใส่พลสันติสี่นัดซ้อนกระสุนถูกไหปลาร้าซ้ายและขวาข้างละหนึ่งนัดและถูกที่ข้อมือซ้ายอีกหนึ่งนัดส่งผลให้พลสันติล้มฟุบอยู่กลางซอย จากนั้นนายชาและนายจำรัดได้วิ่งหลบหนีไปได้ นายเกื้อกูลได้ขับรถแท็กซี่ไล่ตามมาเมื่อเห็นพลสันติถูกยิงฟุบอยู่กลางซอยก็ได้ช่วยเหลือนำตัวขึ้นรถไล่ติดตามคนร้ายต่อไปอีก จนไปพบสิบตำรวจเอกบุญภูลขวัญและพลสงครามตราวิจิตรตำรวจจราจรสน.พระโขนงหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านคลองเตย จึงรีบเข้าไปแจ้งเหตุให้ตำรวจทั้งสองนายทราบ สิบตำรวจเอกบุญและพลสงครามรวมทั้งนายเกื้อกูลได้ติดตามคนร้ายไปจนกระทั่งสามารถไล่จับกุมนายจำหลัดไว้ได้แต่ไม่พบปืนของกลาง นำตัวนายจำหลัดไปส่งมอบให้ร้อยตำรวจโทอดุลวูรสนธิร้อยเวรสน.ลุมพินีเขตสองท้องที่เกิดเหตุสอบสวนดำเนินคดีต่อไป ส่วนนายชาญคนร้ายฆ่าคนตายที่ตำรวจต้องการตัวสามารถหลบหนีไปได้พร้อมปืนของตำรวจ พลตำรวจตรีชวลิตตาลไทยผู้บังคับการตำรวจน้ำซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพลสันติและพันตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ร่วมสอบปากคำนายจำรัดเพื่อดำเนินคดีในข้อหาหนักพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกับสั่งการให้ตำรวจในสังกัดเร่งติดตามจับกุมตัวนายชาญมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ต่อไป หลังจากจับตัวนายจำรัดได้แล้วนายเกื้อกูลได้รีบนำตัวพลสันติส่งโรงพยาบาลจุฬาเนื่องจากมีอาการสาหัสมาก แพทย์ได้รับตัวไว้รักษาจนพ้นขีดอันตราย ซึ่งนายเกื้อกูลจันนิยมถือเป็นพลเมืองดีที่ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าช่วยตำรวจจับตัวคนร้าย อีกทั้งยังช่วยชีวิตตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนตำรวจรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด นับว่านายเกื้อกูลเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่องสรรเสริญมากคนหนึ่งครับ